เด็กหญิง นิยาย
ท่านพี่เจ้าขา ข้ามาขอเกี้ยวรัก บทที่ 55 งานเลี้ยงฉลองวันเกิดของอีหนิง จัดยาวจนถึงเทศกาลไหว้พระจันทร์ เดิมนางไม่อยากฉลอง จะจดจำอายุของเด็กน้อยให้ชัดเจนไปเพื่ออะไร ทว่าหลินไห่หรูกลับดึงมือนางไว้ พร้อมกับพูดด้วยสีหน้าจริงจัง อีหนิง หลังวันเกิดปีนี้ข้าก็สามารถเริ่มหาบ้านสามีให้เจ้าได้แล้ว เมื่ออีหนิงได้ยินก็ตกใจ หัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออก หลินไห่หรูมองอีหนิง ที่สวดทรงองค์เอวเริ่มแสดงถึงวัยดารุณี ในที่สุดเจ้าเด็กคนนี้ก็หยุดการเจริญเติบโตทางด้านข้างเสียที ข้อมือเรียวเล็กกำได้ในมือเดียว บนดวงหน้าเล็กขาวเนียนดุจหยก มีไฝสีแดงเม็ดเล็กปรากฏตรงปลายหางคิ้ว ซึ่งยิ่งขับให้งามพริ้มเพราตกตะลึง หากนางเติบโตเต็มวัยจริงๆ ก็ไม่รู้ว่าจะงามสะครานเพียงใด แม้อาจจะไม่เหมือนราชนิกูลชั้นสูงศักดิ์เหล่านั้น แต่การเฟ้นหาคนที่ทั้งร่ำรวย ทั้งมีชีวิตสุขสบายให้นาง ย่อมเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ หลินไห่หรูกำลังพินิจพิเคราะห์หลินเมา หลานชายของตนอย่างตั้งใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันเกิดของอีหนิง วันรุ่งขึ้นนางก็ได้รับของขวัญวันเกิดที่หลินเมาส่งมา เป็นปิ่นจักจั่นทองคู่หนึ่ง มันถูกวางอยู่บนผืนผ้าไหมในกล่อง งดงามวิจิตร ทั้งยังน่าสนใจ ด้วยอุปนิสัยชอบโอ้อวดของหลานชายตน หากเขาทำสิ่งใดแล้ว มักจะแทบรั้งรอไม่ไหว อยากจะเป่าประกาศให้คนทั้งใต้หล้าได้รับรู้ทว่าครั้งนี้เขาส่งของขวัญวันเกิดมา แม้แต่กระดาษข้อความสักแผ่นก็ไม่มีแนบมาด้วย อีหนิงไม่สนใจเท่าไหร่นัก หลินเมาส่งของขวัญวันเกิดมาให้นาง กู้จิ่งหมิงก็ส่ง พี่ชายสามเองก็ส่ง เมื่อเทียบกันแล้ว ของขวัญของหลินเมาก็ไม่ได้ถือว่าเลิศหรูสักเท่าไหร่ทว่าหลินไห่หรูรู้จักหลานชายดีกว่าผู้ใด เพียงนางเห็นกล่องใบนี้ หัวใจก็กระตุกวูบ เพราะของสิ่งนี้เป็นของที่เขาทำขึ้นด้วยตนเอง หากมองเพียงผิวเผินย่อมมองไม่ออกทว่าสิ่งที่เขาประดิษฐ์บนกล่องจะสลักอักษรจ้วนซูตัวเหมาเอาไว้ นี่คือความเคยชินของเขา เขากำลังเฝ้ารอด้วยความตั้งมั่น หลินไห่หรูสัมผัสได้ถึงเหงื่อชื้นกลางฝ่ามือ คำพูดเหล่านั้นในคราแรกของนาง มีเจตนาหมายจะล่อลวงเขาอย่างไร มีเพียงตัวนางเท่านั้นที่รู้ ไม่นานก่อนหน้านี้ เพื่อหาครอบครัวสามีให้หลัวอีซิว เฉินซื่อร้อนรนจนไม่เป็นสุข หลัวอีซิวชอบน้องชายร่วมอุทรของพี่สะใภ้เรื่องนี้ย่อมถูกเฉินซื่อปฏิเสธคัดค้าน สุดท้ายเมื่อผ่านช่องทางของน้องชายเฉินซื่อ เฉินซื่อจึงสามารถหาคู่ครองที่เหมาะสมให้หลัวอีซิวได้ เป็นคนในเมืองหลวง ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวเก๋อเหล่าโดยแท้จริง รุ่นก่อนยังมีจิ้นซื่อถึง3 คน ทั้งยังเป็นบุตรชายสายตรง มีคุณสมบัติเป็นเลิศ เมื่อได้ยินภูมิหลังของครอบครัวเช่นนี้ เฉินซื่อจึงหาแม่สื่อไปหารือเรื่องงานแต่งด้วยความปิติยินดี เมื่อหลัวอีซิวผู้มองคนจากรูปลักษณ์ภายนอกทราบข่าว ก็กลับมากอดอีหนิงร้องห่มร้องไห้ทว่าสุดท้ายเมื่อได้รู้จากแม่สื่อว่าคุณชายผู้นั้นหน้าตาไม่เลวจึงไม่ได้คัดค้านอีกต่อไป เมื่อหลัวอีซิวได้แต่งงานกับตระกูลชนชั้นเช่นนี้ หากอีหนิงแต่งกับตระกูลที่ด้อยกว่า ก็คงจะดูไม่ค่อยเหมาะสมนัก แน่นอนว่าเฉินซื่อย่อมลำพองใจด้วยเหตุนี้ หลัวอีหนิงได้รับความโปรดปรานจากฮูหยินผู้เฒ่าหลัวแล้วอย่างไร ได้รับทรัพย์สมบัติทั้งหมดแล้วอย่างไรเล่า ล้วนไม่อาจสู้หลัวอีซิวที่ได้คู่ครองคุณสมบัติเป็นเลิศ หลินไห่หรูเขียนจดหมายถึงหลัวอีหุยถามความเห็นเรื่องการแต่งงานของอีหนิงทว่าหลัวอีหุยกลับตอบกลับเพียงหนึ่งประโยคเซินหยวนยังไม่แน่นอน เรื่องงานวิวาห์ของอีหนิงยังไม่รีบร้อน ประโยคที่ไม่ชัดเจนพลันนี้ หลินไห่หรูอ่านไม่ค่อยเข้าใจนัก นางครุ่นคิดอยู่นาน นี่หมายความว่าอย่างไรกันแน่ ต้องการให้หลัวเซินหยวนเป็นคนตัดสินใจ เรื่องมงคลสมรสของอีหนิง หรือมีเจตนาเรียบง่าย หมายให้นางไม่ต้องคิดมาก หลังจากตรึกตรองอยู่ค่อนวัน หลินไห่หรูก็ตัดสินใจเอาไปให้หลัวเซินหยวนดู เมื่อหลัวเซินหยวนดูแล้วก็ไม่ตอบทันใด ผ่านไปชั่วครู่จึงเอ่ย คำกล่าวนี้ของพี่หญิงใหญ่ หมายความว่าอย่างไร ท่านไม่ทราบจริงหรือ หลินไห่หรูยิ้มพลางกล่าว หากแม่รู้คงไม่รบกวนเจ้าแล้ว หลัวเซินหยวนกำลังเตรียมตัวสอบคัดเลือกช่วงฤดูวสันต์ที่จะจัดขึ้นหลังเข้าสู่วสันต์เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น หลัวหัวหยวนเองก็กำลังเตรียมตัวสอบคัดเลือกช่วงฤดูวสันต์เช่นเดียวกัน เพื่อการอ่านหนังสือของหลัวหัวหยวน เฉินซื่อสั่งให้คนไปดักจับจักจั่นที่อยู่บนต้นไม้รอบบริเวณห้องเขาให้หมด เพื่อไม่ให้รบกวนการอ่านหนังสือของเขา นางเชื่อมั่นในความสามารถของบุตรชายว่าเขาต้องผ่านการคัดเลือกได้เป็นจิ้นซื่ออย่างแน่นอน เขาจะไปสอบระดับแคว้นพร้อมกับหลัวเซินยวน อย่างน้อยก็ต้องมีผลคะแนนสอบเทียบสูงต่ำออกมา หลัวเซินยวนได้เป็นเจียหยวน แต่หากเป็นเพราะโชคช่วยจริงๆ เหล่าผู้ที่สอบได้เป็นเจียหยวน แต่กลับตกการคัดเลือกระดับแคว้น ก็ใช่ว่าจะไม่มี การสอบระดับแคว้นและการสอบหน้าพระที่นั่ง เป็นการสอบที่สำคัญที่สุด หากสำเร็จ ชื่อเสียงก็จะโด่งดังขจรขจายไปทั่วล่า กระทั่งมีชื่อจารึกอยู่ในประวัติศาสตร์ จวงหยวนที่สอบได้ลำดับที่หนึ่ง ตามด้วยปังเยียนและท่านฮวา ย่อมเป็นเกียรติอันรุ่งโรจน์ของวงตระกูล หลัวเซินยวนกำลังอ่านหนังสือสำหรับคำถามที่แม่เลี้ยงเอามาถามในวันนี้ สีหน้าการตอบรับของเขาดูเรียบเฉยอย่างยิ่ง เขาจิบน้ำชาอึกหนึ่ง ตัดสินใจบอกให้หลินไห่หรูรับรู้ พี่หญิงใหญ่ให้ท่านดูแลข้าอ่านหนังสือให้ดี อย่ามัวกังวลเรื่องงานสมรสของอีหนิง ท่านเองก็อย่าได้คิดเหลวไหลไร้สาระ ยามนี้อีหนิงยังเด็กนัก พูดจบก็เดินจากไป ทิ้งประโยคนี้ไว้ให้หลินไห่หรูค่อยๆขบคิด อีหนิงรู้เรื่องที่หลินไห่หรูไปพูดคุยกับหลัวเซินยวนทว่าเวลายังไม่ถึงหนึ่งถ้วยชา เขาก็จากไปแล้ว เมื่อนางไปเยี่ยมหลินไห่หรู จึงบอกกล่าวอีกฝ่ายอย่างอ้อมค้อม ยามนี้พี่ชายสามกำลังยุ่ง หากท่านมีธุระอะไรมาหาข้าก็ได้ หลินไห่หรูจึงเอ่ยถาม ป้าสะใภ้ของเจ้าหาครอบครัวสูงศักดิ์ในเมืองหลวงให้หลัวอีซิว เจ้ามีความคิดเห็นอย่างไร อีหนิงไม่เข้าใจว่านางถามถึงเรื่องนี้เพราะเหตุใด ด้วยหลงนึกว่านางรู้สึกเบื่อ เพราะกำลังตั้งครรภ์ จึงตอบไปว่า ย่อมต้องดีใจแทนนาง ท่านแม่ หากท่านรู้สึกเบื่อ ข้าจะไปเล่นไพ่เป็นเพื่อนท่าน กับฮูหยินเกาดีหรือไม่ จะเป็นการดีกว่า หากไม่ไปรบกวนหลัวเซินยวน ยามนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญของว่าที่ท่านราชเลขาธิการ หลินไห่หรูมองใบหน้าที่ดูไร้เดียงสาของอีหนิง ก็พลันนึกขึ้นได้ หากแม่บังเกิดเกล้าของนางกับท่านย่าของนางยังอยู่ แล้วได้เห็นนางในขณะนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะมีความสุขเพียงใด ช่างเป็นเด็กที่เยี่ยมยอดอะไรเยี่ยงนี้ หลินไห่หรูลูบผมของอีหนิงช้าๆ ยิ้มพลางเอ่ย แม่เพียงถามดูเท่านั้น จะรู้สึกเบื่อหน่ายอันใดได้ ไม่เบื่อก็ดี อีหนิงลอบคิด สำหรับเรื่องงานแต่งของนาง นางยังเล็กไม่รีบร้อน อีกทั้งหลัวเซินหยวนก็ใกล้จะเข้าร่วมการสอบระดับแคว้นแล้ว นางกังวลเรื่องการสอบระดับแคว้นของพี่ชายสามอยู่ ไม่รู้ว่าเขาจะสอบได้อันดับที่เท่าไหร่ เมืองหลวง ในตรอกอี้จิง อากาศในฤดูสารทหนาวเย็น เฉิงหลางเดินเข้ามาคารวะฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยหลายปีก่อนอิงกัวกงซื่อจือเว่ยหลิงไร้ทายาททั้งยังต้องใช้ชีวิตอยู่ด้านนอกด้วยเหตุของสงคราม ต่อมาเขาจึงรับเฉิงหลางที่ในขณะนั้นยังเยาว์วัยมาเป็นหลานชาย มารดาของเฉิงหลางจึงได้ขึ้นเป็นห้องหลักด้วยเหตุผลนี้ ต่อมา2 ปีให้หลัง อิงกัวกงซื่อจือก็อุ้มเจ้าหมิงจูกลับมา ให้ฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยเลี้ยงดู ฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยถึงได้ดูมีชีวิตชีวาขึ้น เฉิงหลางยังไม่ทันก้าวเข้าไป ก็ได้ยินเสียงสวนเสเฮฮาดังมาจากด้านใน ขณะที่เขาเข้าไป ก็เห็นเจ้าหมิงจูกำลังพูดคุยหัวเราะกับฮูหยินผู้เฒ่าเว่ย บ้านของพวกนางเป็นพื้นที่ชนบท คุณหนูเจ็ดของพวกนางส่งเม็ดบัวมาให้ข้ากิน ข้าจึงมอบกำไลทองคู่หนึ่งให้นางเป็นของกำนัลจะได้ไม่ถือว่านางเลี้ยงเม็ดบัวข้าโดยเสียเปล่า ฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยรักเอ็นดูเจ้าหมิงจูยิ่งนัก ถูกนางหยอกเย้าจนหัวเราะเสียงดัง ของที่ส่งถึงมือเจ้าหมิงจู ไม่มีชิ้นใดที่ไม่สวยงามประณีตเป็นเลิศ อาภรณ์เครื่องประดับล้วนเป็นสิ่งที่ดีที่สุด อาภรณ์ถักทอด้วยทองคำ นางได้รับการเลี้ยงดูทนุถนอมประดุจบุพชาติ ฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยจับมือของเจ้าหมิงจูไว้พลางเอ่ย เจ้าไม่อยู่ในจวน ข้ารู้สึกเบื่อหน่ายยิ่งนัก ดีที่เจ้ากลับมาแล้ว ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ดีเช่นเจ้า เฉิงหลางเรียกขาน ท่านยาย ฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยถึงได้สังเกตเห็นเขา นางคลี่ยิ้มออกมาทันที สั่งให้เขาลุกขึ้น และเดินมาเบื้องหน้านาง เฉิงหลางเป็นคนที่นางเห็นมาตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่ นางย่อมรักเอ็นดูเขา ที่สำคัญ ครั้งก่อนเฉิงหลางยังสอบคัดเลือกช่วงฤดูวสันต์ได้ลำดับที่3 ยามนี้รับตำแหน่งเป็นองครักษ์ผู้ติดตามในกรมขุนนาง แม้เหตุผลส่วนหนึ่งจะเป็นเพราะท่านน้าแท้ๆของเขาทว่าความเก่งกาจของเฉิงหลางก็มิใช่สิ่งที่ผู้คนเคลือบแคลง ฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยรู้ว่ามีสตรีมากมายในเมืองหลวงพึงใจในตัวเขา มีคนอยากแต่งงานกับเขามากมายนับไม่ถ้วน เจ้ามาได้ประจวบเหมาะนัก ฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยเอ่ยญาติผู้น้องหมิงจูของเจ้าเพิ่งกลับมาพอดี รีบมาเร็วเข้า เมื่อมีอะไรดีๆ ฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยก็ล้วนอยากมอบให้เจ้าหมิงจู เฉิงหลางมีคุณสมบัติยอดเยี่ยมถึงเพียงนี้ นางย่อมไม่อยากให้น้ำหลากไหลเข้าผืนนาผู้อื่น จึงหมายมั่นให้พวกเขาครองคู่กัน เฉิงหลางยิ้มแย้มอยู่เสมอ มักแสดงท่าทีเจ้าสำราญ ทำให้ผู้อื่นบังเกิดความรู้สึกดีไปทั่ว กับเจ้าหมิงจู นางก็มองไม่ออกว่าพึงใจหรือไม่พึงใจ ในตัวเขากันแน่ฮูหยินผู้เฒ่าคาดเดาไม่ถูกจริงๆญาติผู้พี่เฉิงหลางเจ้าหมิงจูลุกขึ้นยอบตัวคารวะเอ่ยด้วยรอยยิ้ม คราก่อนหมิงจูให้ญาติผู้พี่เฉิงหลางซื้อเครื่องประดับศีรษะไข่มุกบุษบามาให้ข้าไม่ทราบว่าญาติผู้พี่เฉิงหลางได้ซื้อมาหรือไม่เจ้าคะ ตั้งแต่เล็กเจ้าหมิงจูก็ได้รับการเอาอกเอาใจทนุถนอมทั้งฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยอิงกัวกงเฉิงหลางหรือแม้แต่ลู่เจียเสียมีผู้ใดบ้างที่ไม่ดีต่อนางนางไม่รู้สึกว่าการร้องขอสิ่งของจากเฉิงหลางเป็นเรื่องไม่เหมาะสมก่อนหน้านี้ไม่นานเฉิงหลางได้เดินทางไปยังหังโจวนางได้ยินว่าที่หังโจวมีร้านขายเครื่องประดับศีรษะไข่มุกบุษบาร้านหนึ่งซึ่งยอดเยี่ยมนักดังนั้นจึงให้เฉิงหลางช่วยซื้อกลับมาให้นางฮูหยินผู้เฒ่าเหวยยังตั้งใจเขียนจดหมายบอกเฉิงหลางเพื่อเป็นการย้ำเตือนเฉิงหลางยิ้มน้อยๆภายใต้แสงเหลืองนวลใบหน้าหล่อเหลาด้านข้างงดงามประดุจไข่มุกประดุจหยกเขาเอ่ย ย่อมซื้อมาแล้วอีกครู่จะให้คนเอามามอบให้ญาติผู้น้อง เจ้าควรเอามาด้วยตนเองฮูหยินผู้เฒ่าเวยอดพูดไม่ได้ ในเมื่อหมิงจู่ชอบก็ควรเอามาให้นางเห็นเร็วขึ้นอีกหน่อยเฉิงหลางคำนับ หลานทราบแล้วขอรับคราหน้าจะต้องเอามามอบให้ญาติผู้น้องโดยเร็วแน่นอนเจ้าหมิงจูนั่งลงมองท่วงท่างามสง่าของเฉิงหลางนี่คือบุคคลที่สตรีทั่วทั้งเมืองหลวงหมายจะครองคู่ด้วยเขาโดดเด่นสะดุดตาจริงๆเถาว่าแล้วอย่างไรเล่าจะแต่งหรือไม่แต่งก็ต้องดูความยินยอมพร้อมใจของนางสิ่งที่ผู้อื่นร้องขอไม่ได้กลับถูกเอามาวางเบื้องหน้านางบางทีนางอาจจะไม่ต้องการคนที่นางพึงใจจริงๆกลับเป็นคนอีกผู้หนึ่งคนผู้นั้นยอดเยี่ยมเหนือคนสามัญทำให้หัวใจของนางต้องสั่นสะท้านได้ยิ่งกว่าผู้ใดบารมีอำนาจเกิดก้องคับฟ้าตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่นางก็เฝ้ามองเขามาโดยตลอดแล้วผู้อื่นจะสามารถเล็ดลอดเข้าสู่สายตานางได้อย่างไร หลานยังต้องไปที่เรือนของท่านลุงเหวยหลิงเขากล่าวว่ามีเรื่องอยากจะหารือกับข้าเกรงว่าคงต้องขอตัวก่อนขอรับเฉิงหลางกล่าวอำลา อีกสักครู่เจ้าก็กลับมาเล่าเรื่องวสันต์ศาสตร์ให้หมิงตู่ฟังสักหน่อยเถิดนางกำลังอ่านเรื่องนี้อยู่ฮูหยินผู้เฒ่าเหวยกำชับ เฉิงหลางยิ้มรับเขาเงยหน้าขึ้นมองเจ้าหมิงจูในใจลอบหัวเราะเหยียดหยันยามนี้ถูกโอบอุ้มเชิดชูเสียสูงส่งถึงคราวล่วงหล่นก็ต้องยิ่งดูน่าสมเพชความรู้สึกที่เขามีต่อเจ้าหมิงจู คือรังเกียจดูแคลนสำหรับเขาแล้วหญิงสาวทุกคนในโลกนี้ล้วนไม่ต่างกันฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยอยากให้เจ้าหมิงจูแต่งงานกับเขานั่นถือเป็นการเชิดชูเจ้าหมิงจูมากเกินไปแล้วกลับเป็นเจ้าหมิงจูที่ไม่เคยสำเนียกว่าตนกำลังถูกค้ำชูเกรงว่าแม้แต่เขาเองนางก็ยังไม่ปรารถนาจะแต่งงานด้วยไม่แต่งก็ดีเพียงแค่คิดว่าต้องแต่งงานกับนางเขาก็รู้สึกไม่สบายไปทั้งร่างแล้วเฉิงหลางออกจากเรือนของฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยเดินไปยังเรือนของอิงกัวกงอิงกัวกงเว่ยหลิงอยู่ในห้องหนังสือองครักษ์ของเขามอบภาพวาดเหมือนให้เขาภาพหนึ่งรูปร่างของเว่ยหลิงสูงใหญ่คิ้วยาวตวัดเฉียงขึ้นที่ปลายหางคิ้วมีไฝเม็ดหนึ่งแม้จะเป็นคนมีอายุแล้วแต่ไฝเม็ดนั้นขับให้ใบหน้าของเขาดูอ่อนละมุนขึ้นเล็กน้อยขับให้มองดูหล่อเหลาหน้ามองเขาถือภาพวาดนั้นอยู่นานไม่เอ่ยวาจาผ่านไปครู่หนึ่งจึงเอ่ย เป็นคุณหนูเจ็ดแห่งตระกูลหลัวแน่หรือ องครักษ์ตอบ ข้าน้อยวาดด้วยตนเองไม่มีทางผิดเพี้ยนแน่นอนขอรับ มารดาของนางยังมีชีวิตอยู่หรือไม่เว่ยหลิงถามต่อองครักษ์ส่ายหน้าเขาลังเลก่อนจะกล่าว ข้าน้อยไปสืบความมาแล้วมารดาของคุณหนูเจ็ดหลังจากให้กำเนิดคุณหนูเจ็ดได้ครึ่งปีก็จากไปก่อนให้กำเนิดคุณหนูเจ็ดนางเคยไปพำนักที่วัดแห่งนั้นมาก่อนแน่นอนขอรับสีหน้าของเว่ยหลิงซับซ้อนคล้ายตื่นเต้นแต่ก็คล้ายข่มซ่อนอารมณ์เจ็บปวดไว้เขานั่งลงบนเก้าอี้ไม้โบกมือให้องครักษ์ถอยออกไปเฉิงหลางเดินเข้ามาเอ่ยถาม ท่านลุงมีข่าวของญาติผู้น้องที่ข้าไม่เคยพบหน้าแล้วหรือขอรับเว่ยหลิงผงกศีรษะไม่เอื้อนเอ่ยสิ่งใดก่อนหน้านี้1 เดือนลู่เจียเสวียไปตรวจตราที่เมืองเป่าติ้งอีกฝ่ายบอกว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับเขาที่ปลายหางคิ้วยังมีไฝเม็ดหนึ่งอายุใกล้เคียงกับที่เขากล่าวไว้ลู่เจียเสวียต้องไปตรวจตราที่ค่ายใหญ่ซานซีจึงไม่อาจตรวจสอบให้ละเอียดเพียงให้คนมาแจ้งข่าวเขาเมื่อเว่ยหลิงได้ยินหัวใจก็เต้นรัวอย่างบ้าคลั่งอุบัติเหตุครั้งหนึ่งในปีนั้นไม่รู้ว่าจะเป็นนางหรือไม่เรื่องนี้วนเวียนอยู่ในหัวใจของเขามา10 กว่าปีหากไม่ใช่เพราะทวินหานางเขาจะครองตนไร้คู่มาโดยตลอดหรือเขาส่งคนไปตรวจสอบนานกว่า1 เดือนคาดหวังว่าจะได้พบนางแต่ก็กลัวว่าจะเป็นเพียงความเพ้อฝันลมๆแล้งๆทว่ารอจนได้ฟังรายงานยามนี้เขากลับกล่าวสิ่งใดไม่ออกกู้หมิงหลานตายแล้วแต่กลับทิ้งบุตรสาวไว้ให้เขาคนหนึ่งเด็กคนนี้อายุ 12 ใบหน้าในภาพเหมือนมีรูปโฉมคล้ายคลึงกับกู้หมิงหลานอยู่ 6-7 ส่วนทว่าไฝที่ปลายหางคิ้วกลับเหมือนเขาในใจเหวยหลิงบังเกิดความผูกพันนี่คือบุตรสาวของเขาแม้หมิงหลานจะล่วงลับไปแล้วแต่ยังทิ้งบุตรสาวไว้ให้เขาคนหนึ่งเด็กสาวคนนี้ถูกทิ้งให้เลี้ยงดูอยู่ในตระกูลขุนนางธรรมดาสามัญไม่เคยได้พบหน้าบิดาที่แท้จริงเฉิงหลางเองก็เคยได้ยินผู้ใต้บังคับบัญชาของเหวยหลิงกล่าวว่าระยะนี้เหวยหลิงกำลังตามหาบุตรสาวที่ถูกทิ้งไว้ด้านนอกเมื่อครู่นี้พอได้ยินองครักษ์กล่าวเช่นนี้ก็พอจะคาดเดาได้ 7-8 ส่วนเขาเดินไปมองภาพเหมือนรู้สึกคุ้นตาอยู่หลายส่วน ญาติผู้น้องที่ท่านลุงกล่าวถึง คือคุณหนูเจ็ดแห่งตระกูลหลัว เว่ยหลิงได้ยินเขาพูดเช่นนี้ก็เงยหน้าขึ้นมอง เจ้า เคยพบนางหรือ เคยพบครั้งหนึ่งเมื่อหลายปีก่อนขอรับเฉิงหลางพูด เด็กคนนี้น่ารักแต่น่าเสียดายที่บิดาผู้นั้นเอ็นดูอนุทำลายภรรยาทำให้นางพลอยได้รับความลำบากไปด้วย ข้าได้ยินว่าต่อมาท่านย่าของนางก็สิ้นใจทำให้นางไร้คนดูแลไม่รู้บัดนี้จะเป็นอย่างไรแล้วเดิมควรได้รับการเลี้ยงดูสวมอาภรณ์หรูหรากินอาหารเลิศรสในจวนอิงกัวกงน่าเสียดายที่ต้องถูกเลี้ยงดูในตระกูลขุนนางธรรมดาแก่งแย่งชิงดีกับพี่น้อง เมื่อเว่ยหลิงได้ยินถึงตรงนี้สีหน้าก็เริ่มย่ำแย่บุตรสาวของเขาเดิมสมควรได้สวมอาภรณ์หรูหรากินอาหารเลิศรสถูกผู้คนอุ้มชูประคองจนเติบใหญ่เหตุใดจึงไปอยู่ในเมืองเป่าติ้งอยู่ในสถานที่เช่นนั้นทนรับความลำบากเขากับลู่เจียเสวียร่วมกันฝ่าฟันในสนามรบมาทั้งชีวิตหรือแม้แต่บุตรสาวคนเดียวของตนเองเขาก็ดูแลไม่ได้ต่อให้หมิงหลานเสียชีวิตไปแล้วเขาก็ต้องรับเด็กคนนี้กลับมาให้ได้นี่คือบุตรสาวที่หมิงหลานทิ้งไว้ให้เขาทันใดนั้นไหวหลิงก็ลุกขึ้นยืนด้วยสีหน้าบึ้งตึงก่อนจะเรียกองครักษ์เข้ามา ไปเคลื่อนย้ายพลทหารชั้นเยี่ยม500นายจากค่ายเทพสงครามติดตามข้าเดินทางไปยังเมืองเป่าติ้ง ที่เฉิงหลางต้องการคือผลลัพธ์นี้ญาติผู้น้องคนนี้จะถูกรับกลับมาหรือไม่เขาไม่สนใจทว่าหากคุณหนูที่แท้จริงของจวนอิงกัวกงกลับมาไม่รู้ว่าเจ้าหมิงจูจะวางตนอย่างไรแต่ที่เขาคาดไม่ถึงก็คือเหวยหลิงจะรีบร้อนถึงขั้นนี้ที่สำคัญยังสั่งเคลื่อนย้ายพลทหารชั้นเยี่ยม500นายขบวนทัพนี้ยิ่งใหญ่เกินไปแล้ว เฉิงหลางรีบเข้าไปถาม ท่านลุง ท่านจะไปรับนางที่เมืองเป่าติ้งเดี๋ยวนี้เลยหรือขอรับ เหวยหลิงหยิบม้วนภาพวาดกล่าวเสียงราบเรียบ คุณหนูของจวนอิงกัวกง จะปล่อยให้ร่อนเร่อยู่ภายนอกได้อย่างไร นายทหารเข้ามาสวมเสื้อคลุมให้เขา เขาสาวเท้ายาวๆออกไป กองกำลังองครักษ์แห่งจวนอิงกัวกง เตรียมพร้อมรอเขาอยู่ด้านนอกแล้ว ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ